ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับ Official เป็นทีมเลยครับเปิดตัวไม่ยั้งเหมือนกันครับสำหรับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด หรือแข้งเทพครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัวทางด้านรัชนาอันระยะไพโรจน์จากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับวันนี้เปิดตัวอีกแล้วครับสำหรับทางสโมสรทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ครับได้ประกาศคว้าตัวนิติพงษ์ เสลานนท์แบ็คขวาดีกรีของทีมชาติไทยครับมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวเตรียมลุยศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านแข้งเทพขยับเสริมทัพเพื่อเตรียมลุยไทยลีกซีซั่นหน้าอย่างน่าสนใจครับโดยก่อนหน้านี้ครับที่ผมบอกไปครับได้คว้าตัวทางด้านรัชนาธอันระยะไพโรจน์มิดฟิลด์จากสุพรรณบุรี เอฟ ซี เข้ามาร่วมทีมล่าสุดครับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ครับก็ได้ประกาศคว้าตัวนิติพงษ์ เสลานนท์แบ็คขวาจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดมาแบบไร้ค่าตัวโดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบสามให้กับแข้งเทพเลยครับซึ่งในขณะเดียวกันครับสำหรับทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์ครับวัยยี่สิบเก้าปีเองครับผ่านประสบการณ์ค้าแข่งอย่างโชคโชนครับทั้งทางด้านสระบุรี เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดการท่าเรือ เอฟ ซี และลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดนอกจากนี้ครับยังเคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วในยุคของทางด้านอากิระนิชิโนะอีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านนิติพงษ์ เสลานนท์แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับหลายช่องก็กระโหมข่าวนี้กันไปอย่างเต็มที่เลยครับวันนี้มาติดแฮชแท็กกันหน่อยครับอย่างทางด้านโซเชียลได้โหมกันหนักเลยทีเดียวครับแต่ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม หรือให้เครดิตกันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวใหญ่เลยครับว่ามีทีมใหญ่ในไทยลีกครับสนใจที่จะดึงตัวทางด้านเบนจามินเดวิสหรือเจ้าเบนครับกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกในชีวิตเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านกระแสข่าวลือในโลกโซเชียลครับได้โหมว่าทางด้านเบนจามินเดวิสครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับมีลุ้นที่ย้ายซบทีมดังในศึกไทยลีกคาดว่าค่าเหนื่อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลักต่อเดือนเลยทีเดียวเลยครับโดยนักเตะวัยยัง ยี่สิบสอง ปีครับลูกครึ่งไทยเวลครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีนับตั้งแต่ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยต่อเนื่องถึงศึกยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานครับเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งแม้ทั้งสองรายการครับจะไปไม่ถึงฝั่งฝันตามที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ครับแต่ผลงานโดยรวมถือว่าเจ้าเบนครับสอบผ่านและก็มีโอกาสก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วยแหละครับอย่างไรก็ตามครับในขณะที่สัญญากับสโมสรต้นสังกัดอย่างทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับต้นสังกัดในประเทศอังกฤษที่โลดเด่นอยู่ในศึกลีกวันดิวิชั่นสามของอังกฤษครับเจ้าเบนเหลือสัญญาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพัน พันยี่สิบสาม หรือปีหน้า แต่เมื่อดูผลงานการลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็ลงเล่นเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นในเกมบอลถ้วยทำให้มีกระแสข่าวลือครับว่าเจ้าตัวมีลุ้นย้ายกลับมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกหลังทำผลงานยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเบนจามินเดวิสครับอดีตเคยเป็นแข้งเยาวชนของทางด้านสิงคโปร์สปอร์ตสคูลเมื่อปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันสิบหก และฟูลแลมในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า โดยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับเคยลงเล่นให้กับฟูลแลมชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งนัดในฐานะตัวสำรองช่วงท้ายเกมครับที่ฟูลแลมเปิดลังพ่ายกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกคาราบาวครับรอบสองครับจากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดจนถึงปัจจุบันเลยครับส่วนในนามทีมชาติครับเคยติดทีมชาติชุดเยาวชนสิงคโปร์ ยู สิบหก และ ยู สิบเก้า ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาครับเจ้าตัวเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีโดยลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดยิง สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกันแหละครับและโดยทั้งนี้ครับถ้าให้ทายว่าเจ้าเบนจามินเดวิสจะย้ายมาอยู่กับสโมสรในศึกไทยลีกทีมไหนครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์ของทางด้านโกประเทศไทยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าน่าจะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ที่เป็นทีมเต็งจ๋าณขนาดนี้ครับแต่สำหรับตัวผมครับผมไม่อยากให้น้องย้ายมาเล่นในเมืองไทยอยากให้พัฒนาฝีเท้าอยู่ในเมืองอังกฤษมากกว่าเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับเรามากันทางฝั่งจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อได้ประกาศคว้าตัวทินกรอสุรินทร์แข่งสารพัดประโยชน์จากปราสาทสายฟ้าครับช่วยทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลหลังทำผลงานเข้าตาด้วยการย้ายมาเล่นทีมแบบยืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับโดยในขณะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมในศึกลิเวอร์พูลลีกครับได้ประกาศเปิดตัวทินกรอสุรินทร์ครับดาวเตะจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยสัญญายืมตัวต่ออีกหนึ่งฤดูกาลทำให้เจ้าตัวครับจะอยู่ช่วยทีมบู๊ศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางด้านเจ้ากรทินกรอสุรินทร์ครับวัย สามสิบเอ็ด ปีครับถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เจ้าตัวครับสามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งอาทิเช่นทางด้านมิดฟิลด์ตัวรับเซนเตอร์ฮาล์ฟแบ็กซ้ายวิงแบ็กหรือสามารถขยับสูงไปเป็นปีกได้ด้วยโดยผลงานของเจ้ากรกับจงอังพยองในช่วงเลกที่สองที่ผ่านมาครับก็ถือเป็นนักเตะที่เข้ามาเพิ่มมิติให้กับทีมจากการทำผลงานช่วยทีมได้ดีในทุกครั้งที่ลงสนามโดยลงสนามไปทั้งสิ้นสิบเอ็ดนัดทำไปอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันแหละครับโดยทั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามครับกับเส้นทางการค้าแข้งของทินกรอสุรินทร์ครับเริ่มต้นในปี สองพันเก้า กับทีมบ้านเกิดอย่างทางด้านจันทบุรี เอฟ ซี หลังจากนั้นครับในปี สองพันสิบสอง ย้ายไปสร้างชื่อให้กับตราด เอฟ ซี โดยในปี สองพันสิบห้า นั้นครับย้ายไปร่วมทีมสระบุรี เอฟ ซี ก่อนที่ในปี สองพันสิบหก จะย้ายไปร่วมทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี พร้อมกับโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นลงสนามให้กับทีมไปทั้งหมด เก้าสิบห้า นัดยิงได้ ห้า ประตูก่อนจะโดนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านมังกรลูกเงินกันหน่อยครับเมื่อได้ส่งทางด้านสยาม แยปเข้าร่วมโครงการของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโปลิศเทโร เอฟซีครับได้ส่งทางด้านสยาม แยปครับกองหน้าดาวรุ่งของทีมเข้าร่วมโครงการของ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกครับโดยโครงการดังกล่าวเป็นโปรแกรมที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกเปิดคัดตัวนักเตะจากทั่วโลกที่เกิดปีในปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันห้า และได้สมัครเข้าร่วมการคัดเลือกครับจนได้มารวมตัวกันอีกครั้งในโครงการนี้และเน้นไปที่นักเตะที่อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีซึ่งครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่สองของโครงการนี้แล้วแหละครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับโครงการนี้ครับจะแบ่งเป็นสองช่วงครับก็คือในช่วงแรกในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นการไปทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศบราซิลเมืองของทางด้านลีโอโดสหรือทางด้านจาเนโรเอเล็กอีกหนึ่งช่วงครับในเดือนกรกฎาคมจะเป็นการไปทัวร์เมืองของทางด้านวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเมืองมิวนิกที่ประเทศเยอรมนีซึ่งจะได้เริ่มฝึกซ้อมกับทีม ยู สิบเก้า ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยเลยครับโดยในฤดูกาลนี้ครับสำหรับน้องสยาม แยปครับซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรโปลิศเทโร เอฟซีได้รับเลือกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวแทนเพียงหนึ่งคนจากประเทศไทยในรอบนี้ครับให้เข้าร่วมโครงการซึ่งจะมารวมกับเพื่อนๆจากประเทศอื่นอีกสิบห้าประเทศที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเช่นกันแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ